สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอัดมีรถกระเช้านะฮะตีนตะขาบนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถกระเช้าขนาด สิบสอง เมตรนะครับอ่าขนาด สิบสอง เมตรนะครับเป็นรุ่น TADANO AC หนึ่งสองหนึ่งขีดสอง นะครับอ่าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ปีค่อนข้างที่จะใหม่มากๆนะครับดูจากสภาพเขาเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับอ่าว่าค่อนข้างใหม่นะครับตัวนี้นะครับอ่าก็เป็นรถกระเช้าบูมลิฟต์นะครับที่มีขนาดสูงสุดเนี่ยนะครับยืดได้สูงสุดเนี่ยสิบสอง เมตรนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูสภาพรอบคันนะครับเนี่ยนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามสไตล์รถกระเช้าญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับเขาจะมีจุดคุมอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้นะครับมีจุดคุมอยู่ด้านบนหนึ่งจุดนะครับแล้วก็มีด้านข้างตัวรถอีกหนึ่งจุดนะครับอ่านี่นะครับซึ่งเวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยเราจะไปอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะลองขับให้ดูกันด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับเนี่ยนะฮะลูกค้าลองดูช่วงบูมของเขานะครับ เนี่ยนะสวยมากนะครับ อ่าไม่มีรอยร้าวหรือว่ารอยดามของตัวบูมเลยนะครับเนี่ยนะช่วงลงช่วงล่างเนี่ยสวยหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ช่วงล่างเนี่ยสวยหมดเลยนะครับแล้วก็ตามสไตล์รถกระเช้าตีนตะขาบอยู่แล้วนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นแท็กยางทั้งหมดเลยนะครับอ่าแท็กยางนะครับเน้นการใช้งานในสวนผลไม้นะฮะใช้งานก่อสร้างพวกนี้นะครับจะเป็นแท็กยางหมดเลยนะครับเนี่ยนะฮะเฟรมของเขาเนี่ยสวยหมดเลยนะครับ นี่นะครับเฟรมข้างนี้สวยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านซ้ายของตัวรถตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู อ่านี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวลองดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับ เนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบแบบนี้นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นเครื่องยนต์คูโบต้านะครับ ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า นะครับคูโบต้า ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า นะครับเป็นรหัสเครื่องของเจ้าตัวรถกระเช้าคันนี้นะครับเครื่องยนต์เขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆนะครับทีนี้ผมลองดึงสายคันเร่งให้ดูนะครับเสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของข้างเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นปั๊มไฮดรอลิกของเขานะครับเนี่ยนะปั๊มเขาก็แห้งสวยดีนะครับตัวนี้นะครับ อ่าสภาพงามมากนะตัวนี้นะครับเครื่องสวยนะครับรอบคันเนี่ยสวยหมดเลยนะครับแทบไม่มีรอยสนิมเลยนะครับเนี่ยนะ นี่ครับจะตีตาTADANOแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเฟรมอีกฝั่งนะครับ นี่นะครับเฟรมฝั่งนี้ก็สวยหมดเลยนะครับไม่มีรอยผุหรือว่ารอยทะลุของเนื้อเฟรมเลยนะรอยสนิมยังแทบไม่มีเลยนะครับ <laughs> เนี่ยนะฮะปีใหม่มากตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยปีของเขาเนี่ยจะเป็นรถเอ่อปีผลิตปีสองพันห้านะครับเดี๋ยวให้ดูเพจนะครับ เนี่ยนะครับรถจะเป็นปีผลิต สองพันห้า นะครับตัวนี้นะครับเดือนเจ็ดนะครับ อ่าปีผลิต สองพันห้า เดือนเจ็ดนะครับบูมฝั่งนี้ก็สวยเช่นกันนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเปิดตัวฝา control นะครับด้านข้างตัวรถให้ดูนะครับ นี่นะครับ ชิป อ่ะนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อด้านข้างนะฮะตัวเขาเรียกว่าไงตัวคุมรถด้านข้างนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าด้านข้างของเขาเนี่ยเอ่อทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ให้เราเดินนะครับเขาจะให้เราควบคุมแค่ตัวบูมด้านบนนะครับเพราะว่าการเอ่อช่วงล่างของเขาเนี่ยเดินทับกับเอ่อขาของคนขับนะครับก็จะให้ขับได้เนี่ยเดินหน้าถอยหลังได้แค่ด้านบนเท่านั้นนะครับตัวนี้จะคุมได้แค่ในส่วนของบูมนะครับเนี่ยนะ อ่าก็จะเป็นการ safety ดีมากๆนะครับในตรงนี้ก็จะเป็นพวกถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเนี่ยนะ อ่าโอเคสภาพรอบคันสวยนะตัวนี้นะครับสภาพเครื่องยนต์สวยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองขึ้นไปด้านบนตะกร้ากันดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูว่าการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้ระบบครบขับนิ่มแน่นอนครับไปไปดูกัน นี่นะครับขึ้นมาด้านบนแล้วเนี่ยสภาพหน้าตาด้านบนก็แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะด้านหลังบูมไม่ได้มีรอยผุหรือว่าสนิมนะครับอ่าแล้วก็ก่อนที่จะใช้งานนะฮะด้านบนนะครับเราต้องเหยียบตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการปลด safety ระบบการใช้งานของเขานะครับก่อนที่จะใช้งานทุกครั้งนะครับเราต้องเหยียบเนี่ยนะฮะเป็นจะเป็นแป้นคันเร่งแบบนี้เราก็ต้องเหยียบก่อนนะครับเพื่อเป็นการเปิดสวิตช์การใช้งานนะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็น control ด้านบนนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูนะครับอันนี้จะเป็นตัวเดินซ้ายขวานะครับเดี๋ยวลองดูตัวเดินนะครับว่าเขาทำงานดีอยู่หรือเปล่านะครับ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองเลี้ยวให้ดูทีละข้างนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ กำลังตัวเดินของแต่ละตัวเนี่ยทำงานได้ดีเลยนะครับก็ตามสไตล์รถรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับพวกนี้ก็จะยังคงความแรงความแน่นของพวกปั๊มเครื่องยนต์อยู่นะครับ เนี่ยนะ นะครับก็เดินหน้าถอยหลังได้ปกติเลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาลองตัวอื่นกันต่อนะครับตัวนี้ก็เป็นสวิงนะครับ สวิงซ้ายขวาแบบนี้นะครับก็ใช้งานได้ครบนะครับ นะทำงานก็ตามไม้ตามมือเลยนะครับ อ่าโอเคต่อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อยกบูมขึ้นลงนะครับ นี่นะยกบูมขึ้นลงนะครับ นะครับขึ้นลงได้ปกตินะครับ บูมขึ้นลงนะครับแล้วก็มียืดหดบูมนะครับ นะ ยืดหดบูมเขาออกนะครับได้ปกติเลยนะครับ นะระบบครบพร้อมใช้นะครับ อ่ายืดหดบูมได้ปกตินะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะเขาจะสามารถสวิงคอได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ สวิงคอได้นะครับแล้วก็ความหงายความหงายตัวกระเช้าได้ด้วยนะครับนี่นะ อ่าคว่ำหงายตัวกระเช้าได้นะครับ ปรับระดับได้หลายระดับนะครับด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะสามารถปรับระดับได้หลายระดับนะครับ แล้วแต่ความต้องการของคนใช้งานเลยนะครับเนี่ยนะฮะอ่าเนี่ยนะครับก็ระบบครบดีมากๆนะครับ แต่ใช้ได้ เนี่ยนะครับแต่ใช้ได้ครบเลยนะครับอ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัวรถกระเช้า AC หนึ่งสองหนึ่งขีดสอง คันนี้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถกระเช้านะฮะธีมตะขาบ boom lift นะครับขนาด สิบสอง เมตร เจ้าตัวนี้นะฮะ TADANO AC หนึ่งสองหนึ่งนะครับ ขีดสองตัวนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับตอนลองขับทดลองใช้งานเนี่ยหน้าร้านกว้างๆแบบนี้นะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถนะครับมาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านกว้างๆแบบนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับอาจจะมี location ของที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะอันนี้นะครับก็มาสวยมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญได้รถปีใหม่ด้วยนะครับการทำงานของเขาเนี่ยจะค่อนข้างนิ่มเบามือมากๆนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว TADANO AC หนึ่งสองหนึ่งขีดสอง คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ